ครัวไฟไหม้จัดให้อีกแล้วครับ ครับวันนี้ครัวไฟไหม้ขอนำเสนอนะครับ ปลาบึกแม่น้ำโขงครับโอ้ยปลาปลาคังนะครับแม่น้ำโขงวันนี้เราจะต้มยำปลาคังนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเลยครับนี่ เนื้อปลาคังก็จริงๆเดินทางไกลมานะครับนี่แช่เย็นมาจริงขึ้นฝั่งมาใหม่ๆครับแต่ว่ามันเดินทางมาไกลครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหฉ่ำๆเลยครับนี่สุดยอดเลยนะครับนี่ ครับก็
ใช่ไหมวะ
ต้มปลา ปลาคังครับวันนี้ เตรียมไปนะครับนี่
ว่าแต่ว่าใครถ่ายวะเนี่ย อ่ะป้าแตนถ่ายไง
เอาไปแล้วครับ ต้มแบบนี้เลยนะครับต้มให้ขี้เมากะเพราแตกนะครับ
เอาน้ำแข็งในตู้เย็นออกไป
ต้มเลยหัวลงไปก่อนนะครับนี่สุกยากลงหัวไปก่อน เครื่องเทศนะครับ
ยัตถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสังขารัง
ฝากโซดาอีกด้วยครับขอบคุณครับผม
ใส่ไปเลยครับขมิ้นข่าตะไคร้มะขามเปียก พริก ขิงข่าตะไคร้หอม
เขากลัวไฟไหม้เรา
น้ำเดือดนะครับเดี๋ยวเราปรุงรสนิดหน่อยนะครับใส่รสดีลงไปครับ
น้องทีมไหน
เอาเรามีทีมเดียวกันแล้วเอาโอเค
ใส่รสดี ใส่ผงชูรสนะครับ
กันได้โอเค
ไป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 แล้วก็น้ำปลานิดหน่อย น้ำเดือดแล้วก็จะใส่ผักนะครับเดี๋ยวผู้ช่วยขอผักหน่อย
กูได้เกิดละกูจะเกิดวันนี้
ช่วยอยู่ไหนฮะ
วันนี้วันนี้กูต้องดัง
แล้วผู้ช่วย
เฮ้ย เฮ้ย ตาย โอ้โห
จะคอยดูคนเดียว
ใครใครสกัดดาวรุ่งเออขอเห็นหน้าหน่อยดิ
ช่วยมากครับ
ใครวะ
ครับนี่คือผักขะแยง
ไปน้ำกันหลับไป
ผักขะแยงนะครับนี่ใบกะเพราผักขะแยงใบกะเพราครับใส่ลงไปครับ
โอ้ยผม ผมผมต้องผมก็มีเพื่อนประมาณประมาณ
ยอดครับ
อืม
ขอบคุณที่รับชมนะครับนี่ อร่อย ดิปุ๊ว้าว